สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของ for loop for loop คืออะไรก็คือ loop เหมือน while แหละครับ แต่ว่าวิธีการใช้แล้วก็วิธีการเขียนเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าหน้าที่เหมือนกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับผม for นะครับ เริ่มด้วยคำว่า for for แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วตามด้วยปีกกาเหมือนเดิมเลย for นะครับ เริ่มต้นนะครับผมเขาต้องการตัว initialize นะครับ หรือว่าตัวแปรเริ่มต้นนะครับ เราสามารถประกาศตัวแปร int หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการครับผม แล้วก็ i นะครับ ชื่อนี้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเขานิยมใช้ i กัน i นี้จะย่อมาจาก index นะครับผม index ที่แปลว่าตัวชี้นะครับผม ตัวบ่งชี้อะไรประมาณนั้นนะครับ int นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าเริ่มต้นนะครับผม เท่ากับศูนย์นะครับ เราประกาศ int เท่ากับศูนย์แล้วตามด้วย semicolon นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไขหรือว่า condition นะครับผม ก็ผมอาจจะเอาเป็นอ่าถ้าหาก i เนี่ยน้อยกว่าอะไรนะครับผม น้อยกว่าอ่าน้อยกว่า round count นะครับ round count round count ตรงนี้นะที่เราเคยประกาศไว้ โอเค แล้วตามด้วย semicolon อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวต่อไปจะเรียกว่า iterator นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลไทยว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะทำงานนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเราใส่ i บวกเข้าไปเนี่ย อ่า โอเค ส่วนใหญ่เขาจะใช้ format แบบนี้กันนะครับผม ก็คือเป็นตัวแปรแบบ local ข้างในวงเล็บนะครับ ตามด้วย condition เงื่อนไขนะครับ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากให้ตัวแปรนี้เนี่ยเป็นนะครับ หลังจากที่วนลูปเสร็จแล้วในแต่ละรอบนะครับผม อาจจะงงๆครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างก็จะเข้าใจนะครับผม ผมลอง print i ขึ้นมานะครับ print i โอเค ผมลบ while loop ของเราออกไปก่อนนะ ผมจะใช้ราวเขาเป็นทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม ความหมายของมันนะครับ ความหมายของมันก็คือ ถ้าหาก i เนี่ยเท่ากับศูนย์แล้วตรงนี้คือแล้วนะผม แล้ว i น้อยกว่าดึดๆแล้วแต่เลยเราแล้วแต่เรากำหนดค่าเลยนะครับผม ก็ให้ทำการใช้คำสั่งในปีกกานะครับผมที่อยู่ตรงนี้ของ for นะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จหนึ่งครั้ง ฟังดีๆนะผมทำเสร็จหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะมาอ่านตรง semicolon ด้านหลังครับ ก็คือหลังจากที่รันวนลูปเสร็จหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะ i บวกบวกทันทีนะครับ ก็จะลูปไปเรื่อยๆ จนกว่า condition ข้างในจะเป็นเท็จนะครับ ลองดูว่าปริ้นออกมาแล้วเป็นยังไง ตอนนี้สคริปต์อยู่ใน Cube Player แล้วนะครับผมจาก part ที่แล้ว โอเคไหมครับว่ามันจะปริ้นออกมาทั้งหมด ผมคอนโซลไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปริ้นออกมาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ที่มันปริ้นเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันวนลูปก่อนครับ ก่อนที่จะให้ i เนี่ยมาบวกบวก ตรงนี้นะครับผมเราสามารถใส่อย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่นบวกเท่ากับ ห้า นะครับ โอเค ก็หลังจากที่วนลูปเสร็จหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะมาให้ i เนี่ยบวกห้านะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะกลับมาเช็คว่า i เนี่ยยังน้อยกว่าค่าตรงนี้หรือเปล่า คือ condition ตรงนี้ยังเป็นจริงหรือเปล่า ถ้ายังเป็นจริงอยู่นะครับ ถ้ายังเป็นจริงอยู่ ก็จะทำการวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าข้างในนี้จะเป็นเท็จนะครับ condition เงื่อนไขเป็นเท็จ แล้วก็ออกจากลูปครับ โอเค ลองวนลูปดู มันก็จะออกมาแค่ครั้งเดียวถูกต้องนะครับผม ครับ เพราะว่าหลังจากที่เราให้ i เนี่ยบวกห้าไปแล้วเนี่ย มันตรงนี้มันเป็นเท็จแล้ว มันก็เลยไม่วนลูปอีกแล้วนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากเราบอกว่า i เนี่ยน้อยกว่าศูนย์ condition ตรงนี้ก็จะเป็นเท็จนะครับผม มันก็จะไม่วนลูปเลยสักรอบเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่มีการวนลูปใดๆเลย ไม่มีอะไรปริ้นออกมาเลย ถามว่าข้างในเนี่ยเราสามารถใส่ตัวแปรอื่นไปได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเรามีตัวแปรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่อยากทำอะไรแบบแบบนี้เลยนะครับ เราแค่อยากลูปเฉยๆ แล้วก็อยากเช็ค condition เฉยๆเนี่ย เราสามารถลบ semicolon ด้านหน้ากับด้านหลังตรงนี้ออกได้เลยนะครับ หมายถึงว่าโค้ดที่อยู่ด้านหน้า semicolon ตัวนี้กับโค้ดที่อยู่ด้านหลัง semicolon ตัวนี้คือลบออกไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เราก็ใส่อะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ print a a a แต่ว่าคือถ้าใช้อย่างนี้เนี่ยไปใช้ while loop ดีกว่านะครับผมสำหรับ for loop เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ใช้กับตัวแปรที่เป็น array นะครับ ก็ตัวแปร array เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมตอนนี้มีเพจแล้วก็มีอะไรทักมาถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ